อ๋อพี่ยกขึ้นอะไร แต่ของพี่เอามาจากไหนว่าพี่อยู่วัด ที่ตีมาก็ดูที่จริงมานี่อ้าว ใกล้เจ้าไหม อัน นะ
ค่ะ
ช่วยมากเลย ไอ้นุ่นมึงยับมาเด็ดจอยกูลงจีบเอง แม่เอ้ยถึงมึงจีบได้กูปิดปากใจเรียงว่าบ้าน อย่าต้องประมาทอย่าดูโต๊ะกูไม่เคยจีบใครแต่ว่าหลังตีโต๊ะ <coughs> รู้เป็นไหม <coughs> ไร เดี๋ยวตัด คือ ตัวเป็น ไร หัน คือ
ไอ้ไรอะคะ
คือ หันไร
พูดอะไรกับพูดมาตา
นมัสการเนาะ จีบยิงว่าไว้ตั้งตานเนี่ย อ้าว น้องเจ้า
ค่ะเลขกระเลขมาเลย
ปีตามน้องวันปีเจอไรอ๋อ
ไปแจ้งพลูโรแล้วครับพี่เตง
ไอ้ไรรู้จักน้องไหม
ชื่อเตงนะคะ
ครับตึงน้อง
น้องชื่อเป็ดค่ะ
โอ้คือ เปร
พูดได้ก็พูดตรงๆพูดตรงๆเลยเข้าใจไหมไม่ตรงนั้นพูดตรงมาเลย
ถ้าน้องอนุญาต พี่ จะพูดตรงๆพี่จะพูดแบบ ขึ้นเหยียบบนตีข้างเกย
ไอ้ไรเราขึ้นเหยียบบนตีข้างเกย
คือไม่อมคมให้ ไปคมไปคมว่ากูแล้วไป ไอ้ยะไอ้ทำไมไม่ปะก็ แม่เอ้ยแม่คุมแก่ตาย
เลขไรอะคะ
น้องจ๋าปีนี้เป็นพวกผับรัก
น่าสงสาร
ข้างล่างเลยก็ได้นะ ช่วยผับตรงท่านอยู่
พูดได้พูดมาเลยคะ
น้องจ๋าพี่จะเปรียบหัวใจของพี่ เมื่อลูกมองเบานึ่งลูกที่วิลุด พลัดตรงกลางปืนทราย ได้รับความบอบช้ำ58% ตากแดดอยู่2 วันเดียวเอง 75% ตายโอ่งได้ แต่บังเอิญมีลมรัก ได้พัดผ่าน ฝ่าหัวใจลูกม่วงเบาอ่อนลูกนี้เตียวเกวงควางลอยตามลม ในขณะที่หัวใจลูกม่วงเบาลูกนี้ลอยเกวงควางเขาไม่ได้ลอยธรรมดานะจ๊ะ เขากำลังลอยไปและในตาของเขากำลังแกว่นหาปุกเกย บัดนี้เจอพวกเคยแล้ว เปิดคว้าตะนอง ลูกม่วงเอาลูกนี้ปลอมจะเบอร์ที่จะจิ้มลงไปในเคยเตย
ตายโอ้ยกูไปเลยไปตีกูกันไปแล้ว
หน้าได้มึงอีจิ้มเคยก็แล้ว อ่ะ ไม่เก๋เลย ไปอยู่กับปีน้องนะค่ะนกกันจะตีได้เบี้ยวิ่ง เฮ้ย นอ นอ คนบ้านเงา เฮ้อ คนละบ้านเดียวกัน ใจกันแล้วก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางโต อยากมีคนปลอบโยนอยากมีคนปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันจะเบื่อเด้อคนบ้านเฮา น้องเจ้า ห้ามปิดละบ้านอยู่กันนิด ระยอแต่ไหน น้องเจ้า ตะวันบ้านอยู่นาชานหรืออยู่หัวใจและอยู่ปัตตาลุง หนุ่มมาไกลอยากจะได้ได้ไง มาชมจอด มาขอตอน จะพาบังอ่อนไปเที่ยวบ้านบ่าวถ้าน้องมาอยู่กับพี่คนดีคงจุกแก่เช้าไปไหมละน้องไปอยู่ไหมกับพี่บ่าวจะได้น้องเจ้ามา ตัวหน้าได้ตายโอ้ ดูด้วย นู่ คนละบ้านเดียวกันมันตามมาทันละเพราะมันรู้อยู่ รู้ว่าเล่มเท่าไหนว่าคมแค่ไหนที่มันถืออยู่ เฉียงข้าวใต้ถ้อยซอยข้าวละหูเลือดไหลดังพลูเด้อคนบ้านเรา เฮ้ยนอเฝ้าดอนยา ไอ้ไต นี่มันนี่แล้ว มันนี่แล้ว ที่เปรตนี่ก็เหมือนเวลากับพวกเองต้องให้มากแก่น มันลากับจูได้นะ พอได้ดีไปพอได้ดีไป เมียกูจะอยู่ช่วยเพื่อนจีบกูไม่ไหวเลย แต่นี่โยมันโตมากูเพื่อนอย่างจีบเลย มึงอยากคิดว่ากูเลื่อมนะกูเอาหน่อยไป
อย่า
ไม่ใช่น้อยเนี่ย แม่มจูก็อย่านึกไหวรถอยากขึ้นมานี่ อย่าสั่น สั่นเลย ไม่ต้องสั่น